สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูการ ป้องกัน โควิดในทีมนะครับ จากบริษัทของเรานะครับ ที่เตรียมพร้อมให้พนักงานนะครับ เครื่องฆ่าเชื้อ ได้เครื่องพ่นเชื้อแล้วครับ น้องๆก็ทยอยทยอยกันมาแล้วครับทยอยเข้างานเข้างานทุ่มสิบเก้าเอ้ยทุ่มสิบนาที หมุนตัวหมุนตัวนะครับ พนักงานก็กำลังจะเข้ามานะครับ เดี๋ยวก็จะทำเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับเอาสัก สองสามนาที น้องๆทยอยกันมาเรื่อยๆครับ ทุกคนก็ต้องเข้ามาอบ มาพ่นยาซะหน่อย ไม่ได้ขออนุญาตน้องๆเลยนะครับเนี่ยถ่ายถ่ายวิดีโอครับ ขออนุญาตน้องๆนะครับถ่ายวิดีโอลงลง YouTube สักหน่อยหนึ่ง ครับผม นี่ครับเป็นการป้องกันของเราการไม่ตกจริงๆนะครับบริษัทของเราบริษัท เต อา ของเราพนักงานสามร้อย สี่ร้อยกว่าท่านนะครับ ก็ยังไม่มีใครเป็นอะไรนะครับถึงจะกลับมาจากภาคอีสานหรือว่ากลับมาจากภาคเหนือ ก็ยังทำงานได้กันตามปกตินะครับ เพราะเรามีการป้องกันเข้มงวดมากนะครับ ตั้งแต่รอบแรกแล้ว มีแม็กแจกให้มีน้ำยามีเจลล้างมือให้ทุก คนทุกวันนะครับน้องคนนี้หมุนอย่างน่ารักเลยอ่ะ <laughs> ตอนนี้ซุปครับซุปออกมาแล้วโบกยกมือโบกโบกโบก ซุปเคนทักทักทายเพื่อนๆนะครับ <laughs> ครับน้องๆก็ทยอยกันเข้ามานะครับโรงงานของเราเปิดสองกะ กะดึก บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับ ทุกคนเข้ามาสแกนบัตรสแกนอุณหภูมิแล้วก็มาพ่นน้ำยา ที่ตู้พ่นน้ำยาของเรานะ คนนี้สิทธิ์รัก สิทธิ์รักหมุนซ้ายหมุนขวา
ออกช่องไหนเนี่ย
หวานเย็นแหละ <laughs> เบาหวานแหละ มีมีการแซวด้วยเปิดช่วงไหน ดูสาวๆจะพาดูใกล้ๆ หมุนซ้ายหมุนขวา ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เราเตรียม อุปกรณ์ไว้เพื่อจะ เรียกว่ากาดไม่ตกนะครับ มีที่กั้น พนักงานเข้ามาก็ต้องมา <coughs> สแกนอุณหภูมิล้างเจลรูดบัตรนะครับ เรียบร้อยสุดหล่อ โอเคครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย